คุณผู้ชมคะถ้าย้อนไปดูการประชุมของอนุกมธ.อว.เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะมีการเรียกตัวแทนจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาสอบถามข้อมูลนะคะว่าหากจะประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบนิเวศจากกรณีแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยจะคิดคำนวณออกมาเป็นตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ได้ยังไงบ้างนะคะ คำตอบที่น่าสนใจจากทช.ค่ะคือที่ผ่านมานะคะทช.มีเพียงหลักเกณฑ์การประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแนวปะการังเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะกรณีปลาหมอคางดำเนี่ยถือเป็นเรื่องใหม่ที่ต้องใช้เวลาในการประเมินออกมาเป็นตัวเลขเชิงเศรษฐศาสตร์ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะลองย้อนไปดูคดีที่ทช.เคยยื่นฟ้องบริษัทเอกชนเจ้าของเรือที่ชนแนวปะการังและชนะคดีได้รับค่าชดเชยกว่า 49 ล้านบาทค่ะ
ปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของแนวปะการังถูกบันทึกไว้ช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2560 หลังเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติปานามาลำหนึ่งชนแนวปะการังบริเวณเกาะร้านดอกไม้อำเภอศรีชังจังหวัดชลบุรี จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ 50 เมตรเป็นแนวปะการังผืนใหญ่กว่า 20 ไร่ และเป็นปะการังมีชีวิตปกคลุม80%ร่องรอยความเสียหายจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบมีทั้งปะการังจานปะการังโขดปะการังสมองร่องเล็กและปะการังช่องเหลี่ยมรวมพื้นที่ความเสียหาย 1,644 ตารางเมตรกรณีนี้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นโจทยื่นฟ้องโดยตั้งต้นเรียกค่าเสียหายจากบริษัทเอกชนเป็นเงินรวม 151 ล้านบาท ใช้วิธีการคำนวณความเสียหายจาก 5 หลักเกณฑ์คือหลักเกณฑ์แรกคือการประเมินมูลค่าต้นทุนการฟื้นฟูปะการังอ้างอิงงานวิจัยการเติบโตของแนวปะการังใช้ระยะเวลาฟื้นฟูนาน 10 ปี 2. ค่าเสียโอกาสเช่นโอกาสที่ใช้ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวการประมงรวมไปถึงการให้บริการ ต่อมาคือค่าดำเนินการเช่นค่าเรือสำรวจค่าปะการังเทียม ค่าดำเนินการตามกฎหมาย และสุดท้ายคือค่าจากการใช้ประโยชน์ทางอ้อม ซึ่งนี่ถือเป็นการคำนวณมูลค่าความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมออกมาเป็นจำนวนเงิน
นอกจากมีค่าใช้จ่ายการฟื้นฟูเรื่องมีค่าใช้จ่ายในการเสียโอกาสอีก เพราะแหล่งปะการังอ่ะมันไม่ใช่อยู่มันเฉยๆนะคะมันมีการใช้ประโยชน์จากคนทั้งในเรื่องการทำการประมง ทั้งการท่องเที่ยว หรือการที่จะไปเป็นระบบนิเวศที่สร้างตัวอ่อนแหล่งที่อยู่ของตัวอ่อน พวกนี้ก็เป็นมูลค่าหนึ่งเหมือนกัน
จากหลักเกณฑ์ในคดีนี้คิดมูลค่าความเสียหายต่อแนวปะการังตารางเมตรละ 22,230 บาท หรือ 35,569 บาทต่อไร่ และต้องปลูกชดเชย 3 เท่าของพื้นที่เสียหายคิดเป็นเงินกว่า 100 ล้านบาท ค่าเสียโอกาสจากมูลค่าการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดคิดเป็น 7,429 บาทต่อตารางเมตร รวมกว่า 28 ล้านบาท ค่าเสียโอกาสที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อีก 11 ล้านบาท รวมกับค่าสำรวจติดตามผลกระทบที่รวมเป็นเงินทั้งหมดกว่า 151 ล้านบาท ซึ่งคดีนี้ผ่านการต่อสู้ในศาลชั้นต้นให้บริษัทจ่ายค่าเสียหาย 123 ล้านบาท ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาให้เหลือ 49 ล้านบาท รวมดอกเบี้ยเป็นเงิน 63 ล้านบาท ซึ่งเอกชนยอมจ่าย
สิ่งที่ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมานะคะเวลาเราไปฟ้องต่อศาลเนี่ย ศาลมักจะ ตัดสินให้ในสิ่งที่เป็น direct use โดยตรงมากกว่าการเสียโอกาสเชิงระบบนิเวศอะไรพวกนี้ค่ะทั้งที่จริงๆ ความสำคัญของแนวปะการังกับระบบนิเวศหรือหญ้าทะเลพวกนี้มีความสำคัญกับระบบนิเวศค่อนข้างเยอะค่ะ
คณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติกำหนดให้หลักเกณฑ์นี้เป็นการคิดคำนวณมูลค่าความเสียหายต่อแนวปะการังที่ผู้ก่อให้เกิดผลกระทบต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นเวลา 10 ปี มาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 โดยสามารถนำหลักเกณฑ์ทั้ง 5 ข้อหรือข้อใดข้อหนึ่งมากำหนดมูลค่าความเสียหายได้ อิทธิพลเอี่ยมเชย Thai PBS รายงาน
จากรายงานของคุณอิทธิพลนะคะรวมถึงกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแนวปะการังในคดีที่ยกตัวอย่างเนี่ยถูกคิดคำนวณจาก2ส่วนค่ะคือมูลค่าที่เกิดจากการใช้นะคะแบ่งย่อยเป็นมูลค่าทางตรงเช่นเป็นแหล่งอาหารรายได้จากการจ้างงานด้านการท่องเที่ยวค่ะส่วนถ้าเป็นมูลค่าทางอ้อมนะคะก็จะเป็นเช่นเรื่องของการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอีกส่วนคือมูลค่าที่เกิดจากการใช้ประโยชน์ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อดูลึกลงไปนะคะแม้ว่าจะเป็นปะการังค่ะแต่เป็นการคำนวณมูลค่าความเสียหายก็ยังขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะของแต่ละชนิดด้วยนะคะเช่นหากเป็นปะการังที่หายากเฉพาะถิ่นมูลค่าก็จะสูงกว่าและยิ่งเป็นชนิดพันธุ์ที่ฟื้นตัวได้ช้านะคะจำนวนปีที่ผู้ก่อให้เกิดความเสียหายต้องชดใช้ก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะดูจากกราฟิกนี้นะคะอันนี้เนี่ยคือมูลค่าการใช้ประโยชน์ของแนวปะการังในพื้นที่อุทยานทางทะเลแต่ละแห่งนะคะเช่นเกาะช้างเกาะอ่างทองแล้วก็เกาะซิมิลันชัดเจนนะคะว่าตัวเลขมูลค่าต่อไร่เนี่ยจะไม่เท่ากันอย่างตัวเลขสีแดงนะคะนั่นคือหมู่เกาะตะรุเตาค่ะอยู่ที่ไร่ละ70ล้านบาทนะคะนี่เป็นเพียงหลักเกณฑ์การคิดความเสียหายเด่นๆที่ดิฉันนำมายกตัวอย่างเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นกรณีความเสียหายจากการระบาดของปลาหมอคางดำนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะบอกว่าอาจจะหยิบหลักการคำนวณบางอย่างไปใช้ได้ค่ะเช่นการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพผลกระทบต่อการประมงผลกระทบต่อการท่องเที่ยวต้นทุนการควบคุมและกำจัดค่ะ ในขณะที่ภาครัฐนะคะยังคิดคำนวณอยู่เนี่ยสัปดาห์นี้สภาทนายความค่ะบอกว่าน่าจะยื่นฟ้องผู้ก่อให้เกิดการระบาดและมีตัวเลขออกมาแล้วด้วยนะคะเฉพาะความเสียหายในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยจะคิดคำนวณความเสียหายย้อนหลังไป7ปีก็คือตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2567 แยกความเสียหายตามกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มประมงเพาะเลี้ยงนะคะกลุ่มที่2ค่ะคือกลุ่มประมงพื้นบ้านนะคะรวมมูลค่าทั้ง2กลุ่มเนี่ยค่ะราว 2,400 ล้านบาทซึ่งเราน่าจะได้ทราบรายละเอียดนะคะว่าสภาทนายความเนี่ยคิดคำนวณตัวเลขนี้มาจากตัวเลขอะไรความเสียหายด้านไหนยังไงบ้างในวันที่มีการยื่นฟ้องซึ่งก็คือวันที่ 5 ที่จะถึงนี้ละค่ะ
นี่ถือว่าเป็นความคืบหน้าทางคดีนะครับแล้วก็พอที่จะเห็นแนวทางที่เป็นรูปธรรมที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดของปลาหมอคางดำนะครับขอบคุณครับคุณวิลาสินีครับ